เขาเป็นคนหนึ่งที่คอยอยู่ข้างเราเสมอไม่ว่าเราจะเกิดปัญหาอะไรเขาเป็นคนหนึ่งที่คอยเตือนสติเราไม่ว่าเราจะโมโหหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะเป็นคนหนึ่งที่จะตรงกันข้ามกับเราเสมอว่าเมื่อไหร่ที่เราร้อนเขาจะเย็นนะครับแล้วคอยผลักดันเราเสมอว่าคอยเทคแคร์เราอยู่ตลอดเวลาว่าลืมอะไรหรือเปล่าตื่นนอนหรือยังกินข้าวไหมอย่าลืมกินข้าวนะหรือแบบดูว่าผมทำงานหนักกลัวว่าขับรถแล้วจะหลับในเขายอมเดินทางรถสี่ต่อมาเพื่อนนั่งเป็นเพื่อน Not sure if you know this but when we first met, I got so nervous I couldn't speak in that very moment I found the one and my life had found it missing peace So as long as I live I love. It's timeless my life. ขอบคุณนะครับที่คอยเป็นห่วงเป็นใยและดูแลโจเสมอมาแล้วหลังจากนี้โจจะเป็นคนดูแลเติ้ลตลอดไปนะครับขอบคุณคะ่ะที่ตลอดเวลาก็คือดูแลเราเสมอต้นเสมอปลายนะคะไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะอยู่เคียงข้างเราก็ใส่ใจเราทุกอย่างนอกจากคุณพ่อคุณแม่ที่ดูแลเราดีแล้วก็มีเขาอะค่ะที่ทำหน้าที่ได้ได้ไได,ไไดีมาก